สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง Facebook Fanpage ด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า ไอที บ้านบ้าน ทีวี นะครับ เราก็จะมีการแชร์เนื้อหาสาระ ต่างๆเกี่ยวกับ ไอ ที ไว้นะครับ ผมก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเอา Excel มาใช้ประโยชน์ในด้านของการ เช็คข้อมูลนะ อย่างเช่น สมมติว่าเราต้องการที่จะต้องการ ทราบค่าของข้อมูลสต๊อกสินค้านะฮะ สมมติว่าผมมี การขายสินค้าโน้ตบุ๊กอยู่ประมาณ สิบ รายการนะครับ แล้วก็ต้องการทราบว่าสินค้าที่เหลือในในในคลังนะว่าว่ามันเหลือ เหลือประมาณอยู่ใน range ของข้อมูล เท่าไหร่นะครับ ก็สมมติว่าผมอยากทราบว่าประมาณว่า สินค้าโน้ตบุ๊กยี่ห้อใดบ้างที่ ที่เหลือน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อย item นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมได้เตรียมชุดของข้อมูลนะฮะ มีอยู่สิบชุดข้อมูลนะก็คือยี่ห้อของ โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ ก็ให้ทุกท่านเตรียมข้อมูลแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ เงื่อนไขนะฮะหรือว่าตัว format ที่ผมกำหนดก็คือถ้า ถ้า โน้ตบุ๊กยี่ห้อใดก็ตามนะฮะที่ คงเหลือในคลังสินค้า น้อยกว่า หนึ่งร้อย item นะฮะ ก็คือให้ไฮไลท์นะฮะไฮไลท์ตรงจำนวนสินค้า ตรงนี้นะฮะ ก็คือไฮไลท์เป็นสีฟ้านั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นออยู่ในช่วง ของ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ item ก็ให้ทำการไฮไลท์สีเหลือง แล้วก็ถ้า มากกว่าหรือว่าเท่ากับ ห้าร้อย ก็ให้ทำการไฮไลท์เป็นสีแดงนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ทุกท่าน คลุมนะฮะขอบเขตของข้อมูลนะครับทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่ conditional formatting นะครับ แล้วก็เลือกที่ new rule นะครับ แล้วก็เลือกที่นะครับ format only cell that contain นะครับ แล้วเงื่อนไขแรกผมบอกว่า น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะฮะน้อยกว่า น้อยกว่าใช้ คำว่า less than นะฮะ less than นะฮะ less than ตัวนี้ โอเค ก็ให้เราใส่ค่าไป หนึ่งร้อย นะครับ less than แล้วก็ format นะฮะ ตามที่เราได้ตั้งเงื่อนไขไว้ว่าว่าให้ไฮไลท์เป็นสีฟ้านะครับ ก็ ให้ทำการเลือก fill นะ fill แล้วก็เลือกสีฟ้านะครับ ให้ทำการโอเคไปนะฮะ เนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่าออกมานะตัวโน้ตบุ๊กยี่ห้อ เอช พี นะฮะ ก็คือจะไฮไลท์ที่ที่ตัว ห้าสิบ นั่นหมายถึงว่าตกเงื่อนไขของสินค้าที่คงคลังน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะฮะ ถัดไปก็จะเป็นอยู่ในช่วงของ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ step เดิมเลย condition formatting แล้วก็ new rule นะครับ แล้วก็ format only cell that contain นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น between นะฮะ between ก็คือระหว่างนั่นเองนะ ระหว่าง หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ นะ ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เงื่อนไขเราบอกว่าให้ให้ไฮไลท์เป็นสีเหลือง แล้วก็เลือกเป็นสีเหลือง step เดิมเลยนะครับ แล้วก็โอเคไป แล้วก็โอเค เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ ช่วงตัวเลขของ item ของในแต่ละยี่ห้อโน้ตบุ๊กนะที่ที่คงเหลือในในคลัง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ อืม ต่อไปเงื่อนไขสุดท้ายนะฮะ ถ้าบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย ให้ไฮไลท์เป็นสีแดง โอเค ก็มาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ New rule นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ เอ่อ เนี่ยนะครับ greater than or equal to นะฮะ ก็จะแปลว่ามากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะครับ ผมก็ใส่ไป ห้าร้อย นะฮะ เงื่อนไขเป็นสีแดง อืม แล้วก็โอเคนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะนะฮะ เราจะทำให้เราแบบดูดูได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมติว่าเราจะมีแบบเงื่อนไขว่าว่าในแต่ละ item ถ้าในสต็อกเนี่ยนะครับ เหลือต่ำกว่า หนึ่งร้อย item เนี่ยจะต้องรีบสต็อกของหรือว่าสั่งของเพิ่มนะ อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ผมสามารถเอาไปปรับใช้กับข้อมูลชุดอื่นๆได้ด้วยด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ถ้าอยากเห็นภาพมากกว่านี้นะฮะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันที่อยู่ใน Excel ก็คือการฟิลเตอร์นะครับ การฟิลเตอร์นะครับ ผมก็ให้คลุมขอบเขตของข้อมูลอีกอีกเช่นเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Data นะฮะ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์นะครับ ถ้าอยากจะทราบว่าในช่วงของสต็อกสินค้าโน้ตบุ๊กยี่ห้อใดนะฮะที่คงเหลือในคลังอยู่ในระหว่าง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ให้ท่านทำการ filter by color นะครับ ก็ให้ทำการเลือกเป็นสีเหลืองตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับโอเค วันนี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้ที่เอานำมาฝากกันนะฮะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราชาว ไอที บ้านบ้าน ทีวี สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ